ครับผมสวัสดีครับช่องพลายบุญครองครับผม วันนี้จะพาน้อง บุญครองมาเที่ยว ว่าน้องดาวเอาติดตามชมไปเลยตามไปดู ว่าน้องดาว
อำเภอพนมฮวนออนจ้าเนี่ยอำเภอพนมฮวน
มาถึงแก้งแล้วครับถึงบ้านแก้ง โรงเรียนแล้วไปตามไปดู
ตู้มองตรงกีนะตู้
นะ ออกตู้ออกตู้
ไปไปบ้านเดอะแกงแล้วนะคะ ต้องอ้อมไปทางนู้นนะคะ ทางมีหลายเชือกนะคะมาถึงบ้านเดอะแกงแล้วนะคะ ถึงบ้านเดอะแกงแล้ว นี่นะคะ ไอมิ่งนะคะน้องมิ่งฝันน้องน้องมิ่งมงคลนะคะ จะเดินอ้อมมาหาพี่บุญครองหรือน้องมิ่ง เดินมาหาพี่บุญครองหรือน้องมิ่ง เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่บุญครองจะอ้อมไปทางนู้นนะครับ ครับเดี๋ยวน้องบุญพี่บุญครองจะอ้อมไปทางนู้นครับ ฝากแม่ๆด้วยนะคะ ฝากโครงการสร้างบ้านของน้องบุญครองด้วยนะคะตอนนี้น้องบุญครองมาถึงบ้านเดอะแกงแล้วนะคะ ถึงบ้านน้องดาวแล้วนะคะ ดูน้องมิ่งสิคะ ยืน ฮัลโหลโอ้โหน้องมิ่งทักทายน้องมิ่งทักทาย มองก็อ่อนน้องแม่น้องมิ่งนึกหม้อไหม น้องมิ่งทักทายนะคะ แน่ละ มองก็อ่อนน้องแม่นึกก็รอน้องมิ่งทักทายแล้วน้องมิ่งอยากจับน้องบุญครอง มองก็ไปเซี่ยวกันแฮะเรียงกลอยเลย น้องมิ่งทักทายแล้ว ถึงบ้านเดอะแกงแล้วนะคะ มองก็ อันนี้ปีใหม่ตีนี่ เออ นี่นะคะ มองก็กระยังกู ถึงบ้านเดอะแกงแล้วฮะ ที่สวัสดีน้องยง นี่นะคะมาถึงบ้านเดอะแกงแล้ว สวัสดีครับนายวังบุญครอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาถึงเดอะแกงแล้วนะคะแม่ค่ะ เออ นี่ก็ยังกูปะเนี่ย นี่มองยับจุเน่นี่ ดูสิคะดู นะคะ เน่มองยับจุบะเน่ก็ล่ะนี่ แน่ละ กันนึกไหมให้ดึงสวัสดีเนาะบี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมังกันตอบกันละออนนะ ขยับ
ช้างเล็ก
ถอยหลังหน่อย
เฮ้ยถอยหลังถอยหลัง
ถอยหลังก่อนจักหน่อย
ถอยพูดไปพูด
ตู้แม่มองเตออาเจียงนอตู้งสิ
อ่าเออ
เด้อ
ปะ
นี่อยากกิน
เออครับขอบคุณครับสวัสดีน้อยสวัสดี
สวัสดีครับน้อย น้องบุญคลองก็ได้กินหญ้าแล้วนะคะ มาถึงเดอะแกงแล้วนะคะ โอ้ ค่ะ นี่นะคะ น้องเดอะแกง ฝากแม่ๆด้วยนะคะน้องบุญคลองโครงการสร้างบ้านของน้องบุญคลองนะคะแม่ๆค่ะ ค่ะ น้องบุญคลองมาได้กินอ้อยพอดีเลย กินอ้อยพอดีเลยน้องบุญคลอง นู่นน้องดาว นี่นะคะ ขอบคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อ ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้น้องบุญคลองด้วยนะคะที่ช่องน้องบุญคลองด้วยนะคะคุณแม่ แม่แม่ขา นะคะ เดี๋ยวแจ้ง เข้าโรงเรียนนะคะนู้นน้องบุญขวัญ วันเสาร์อาทิตย์ น้องบุญคลองจะไปบ้านของบัวบานนะคะเสาร์อาทิตย์ค่ะ ไปบ้านบัวบานนะคะ วันพฤหัสน้องจะแวะมาที่บ้านน้องดาวนะคะ ฝากแม่แม่ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะทางช่องพลายบุญคลองนะคะ แล้วก็ฝากโครงการให้น้องบุญคลอง ฝากโครงการสร้างบ้านน้องบุญคลองด้วยนะคะ นี่นะคะ
อุ้ยยาเขาเจ้า เนาะอะไร
ตัดเอาไปปลูกบ่ จะตัดเอาไปปลูกบ่
เฮ้ยนี่พี่เจอว่าว่าเจ้าเบอร์เสื้อนี่สามโลก็เน็บมาเลยโอ้ย คุณเอามาสามโลทำอากาเลย
ได้มาถึงก็กินอ้อยอย่างอร่อยอร่อยเลยน้องบุญครองนะคะแม่ขาฝากติดตามช่องน้องบุญครองด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจให้น้องบุญครองด้วยนะคะ นี่นะคะ เราเดอะแก๊งนะคะ กำลังกินอาหารอยู่นะคะ
จากใครวะแหลน เนี่ยชื่อภาษาอังกฤษ ให้บ้านดาวสามที่เหลือแบ่งกัน
ฝากนะคะมาฝากแม่ๆนะคะฝากแม่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ฝากทุกๆท่านนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องบุญครองด้วยนะคะ ช่วยติดตามน้อง ช่องน้องบุญครองด้วยนะคะแม่ๆค่ะ นี่นะคะ มีทั้งหญ้าหวานมีทั้งอ้อยทั้งหญ้าหวานนะคะ เดินให้กิน ฝากแม่แม่ เอฟ ซี นะคะทุกทุกท่าน ช่วยติดตาม ช่วยติดตามช่องน้องบุญครองช่วยเป็นกำลังใจให้น้องช่องน้องบุญครองด้วยนะคะ น้องบุญครองกำลังสร้างบ้านอยู่นะคะ ฝากชมการสร้างบ้านของน้องบุญครองด้วยนะคะแม่แม่ขา แม่ดาวกับพ่อดาวกำลังหยอกล้อเล่นกับน้องดาวอยู่นะคะ มีบุญครองมาเล่น ถ้ามองกันให้ดึงกีสวัสดีเนาะ ให้ดึงกีสวัสดีสวัสดีเนาะเอ๊ะ ไม่ได้ดึงเตะเลย ไอ้ดึงตะเลยบอจริงที่สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นั่นนะเวลามาว่าตะบุญครองมาก็สวัสดีนะกูหัน
เก้า